ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์พร้อมด้วยทหารเขมรแดงจำนวนนับร้อยคนบุกเข้าล้อมยิงถล่มใส่ที่ว่าการอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีด้วยอาวุธหลากหลายทั้ง RPG ปืนกลและ M79 จนทำให้อาคารที่ว่าการอำเภอหอประชุมตลอดจนบ้านเรือนราษฎรเสียหายหลายหลังมีราษฎรได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายคน เรื่องราวประวัติศาสตร์ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ 2521 ผกค.เขมรแดงถล่มอำเภอน้ำยืนจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลาประมาณ 21 นาฬิกากลางดึกของคืนวันที่ 15 พฤษภาคม 2521 มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และกลุ่มทหารเขมรแดงจำนวนนับร้อยบุกเข้ามายังอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีก่อนจะล้อมรอบตัวที่ว่าการอำเภอแล้วใช้อาวุธนานาชนิดทั้งระเบิดมือ RPG M16 AK และ M79 ระดมยิงเข้าใส่บริเวณที่ว่าการอำเภออย่างหนักหน่วงจนทำให้อาคารที่ว่าการอำเภอหอประชุมอำเภอตลอดจนบ้านเรือนราษฎรในบริเวณนั้นเสียหาย ราษฎรต่างพากันตกอกตกใจโดยในขณะที่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และทหารเขมรแดงกำลังโจมตีอยู่นั้นข้าราชการส่วนใหญ่ของอำเภอน้ำยืนชุมนุมกันอยู่ที่บริเวณด้านหลังอำเภอเมื่อจรวด RPG ลูกแรกตกถูกตัวอาคารที่ว่าการอำเภอทางด้านตะวันออกซึ่งเป็นห้องธุรการและห้องเครื่องมือสื่อสารจนทำให้เกิดความเสียหายข้าราชการที่มีอยู่ทั้งหมดจึงได้วิ่งเข้าหาที่กำบังคว้าอาวุธมายิงต่อสู้ขณะเดียวกันก็มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อีกจำนวนหนึ่งไม่ต่ำกว่า200คนได้บุกเข้าไปโจมตีหมู่บ้านศรีเมืองใหม่ห่างจากตัวอำเภอไปทางทิศตะวันตกเล็กน้อยด้วยอาวุธสงครามนานาชนิดอย่างหนักหน่วงชาวบ้านต่างจับอาวุธขึ้นทำการสู้พลางถอยพลางเพราะมีอาวุธและกำลังที่น้อยกว่าจนผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และทหารเขมรแดงได้บุกขึ้นบ้านปล้นเอาทรัพย์สินมีค่าเครื่องอุปโภคบริโภครวมทั้งยังต้อนวัวควายและมีการขนเอาข้าวสารออกไปเป็นจำนวนมากหลังเกิดเหตุพบว่าบ้านเรือนราษฎรและสถานที่ราชการในตัวอำเภอหอประชุมโรงไฟฟ้าโรงสูบน้ำถูกจรวด RPG จนได้รับความเสียหายอย่างหนักรวมทั้งเกิดไฟไหม้ขึ้นหลายแห่งประเมินค่าเสียหายเบื้องต้นนั้นไม่ต่ำกว่า1 ล้านบาทโดยหลังเหตุการณ์สงบจึงพบว่ามีราษฎรเสียชีวิต3ศพและยังได้รับบาดเจ็บอีกหลายคนด้วยกันต่อมาช่วงเช้าวันที่ 17 พฤษภาคม 2521 ที่กระทรวงมหาดไทยพลเอกเปรมติณสูลานนท์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าเรื่องที่เกิดขึ้นยังไม่ได้รับรายงานอย่างเป็นทางการแต่ได้สอบถามทางทหารไปแล้วพลเอกเปรมกล่าวว่าชาวบ้านได้ยินเสียงผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่เข้ามาโจมตีสั่งการเป็นภาษาลาวและภาษาเขมรเข้าใจว่าคงต้องมีเขมรแดงร่วมมือด้วยโดยก่อนหน้านี้มีใบปลิวของเขมรแดงแจกจ่ายประชาชนไม่พอใจที่ไทยสนับสนุนเขมรเสรีแต่ทางการไทยได้ปฏิเสธไปว่าเราไม่ได้ให้การสนับสนุนใคร ในขณะที่พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ผู้ก่อการร้ายบุกเข้าโจมตีที่ว่าการอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีว่าก็ทราบเรื่องตามข่าวแต่ยังไม่ได้รับรายงานโดยละเอียดแต่ขออย่าถือเรื่องนี้เป็นเรื่องพิเศษสำคัญอะไรเพราะเป็นเหตุการณ์ประจำทั้งตำรวจและทหารของเราก็ทำการปราบปรามอย่างเต็มที่เพื่อให้ประชาชนปลอดภัยเพิ่มขีดความสามารถให้ประชาชนอุ่นใจพัฒนาประเทศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่ในขณะเดียวกันที่อำเภอน้ำยืนหลังจากกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และเขมรแดงบุกเข้าโจมตีร้านค้าในเขตสุขาภิบาลที่มีเกือบ100 ร้านได้ปิดตัวเองลงและตลาดสดสุขาภิบาลกลับปรากฏว่าไม่มีพ่อค้าแม่ค้าเข้าไปทำการค้าขายเลยราษฎรในหมู่บ้านโดยรอบก็ยังขวัญเสียพากันอพยพหลบหนีไปอาศัยญาติพี่น้องตามต่างอำเภอที่ไปไหนไม่ได้ก็ไปอาศัยรวมตัวกันอยู่ที่วัดภูน้อยห่างตัวอำเภอไปประมาณ4 กิโลเมตร โดยผู้สื่อข่าวได้พบกับดาบตำรวจจำรัดสุวรรณกูฏตำรวจสภ.น้ำยืนที่กำลังทำการอพยพลูกเมียนำรถมาบรรทุกทรัพย์สินเพื่อไปขออาศัยอยู่กับญาติที่อำเภอเดชอุดม นายดาบตำรวจจำรัดบอกกับผู้สื่อข่าวว่าตนก็ต้องทำหน้าที่ที่นี่ต่อไปแต่เพื่อความปลอดภัยของลูกเมียเลยให้อพยพไปอาศัยอยู่กับญาติพี่น้องเพราะไม่ทราบว่าผู้ก่อการร้ายจะเข้าโจมตีอีกเมื่อไหร่ ขณะเดียวกันครอบครัวของชาวบ้านที่อพยพทิ้งไร่นาไปอยู่ที่อำเภอเดชอุดมอีกครอบครัวหนึ่งได้บอกว่าการโจมตีของผู้ก่อการร้ายที่ผ่านมานั้นนับว่าร้ายแรงมากจนทำให้ต้องทิ้งไร่นาก็จำเป็นต้องทิ้งไปเพื่อความปลอดภัยของชีวิตทั้งตนเองและลูกเมีย ผู้สื่อข่าวได้พบนายจันดีรวมธรรมหัวหน้าหมวดการศึกษาอำเภอน้ำยืนซึ่งเปิดเผยว่าจากการโจมตีของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในครั้งนี้ทำให้นักเรียนโรงเรียนประชาบาลในพื้นที่ขวัญเสียไม่ไปโรงเรียนจนต้องปิดโรงเรียนโดยปริยายโดยโรงเรียนที่ปิดไปนั้นประกอบด้วยโรงเรียนบ้านน้ำยืนโรงเรียนบ้านดอนโรงเรียนบ้านค้อโรงเรียนบ้านศรีเมืองใหม่โรงเรียนโนนสวรรค์และโรงเรียนโนนเจริญ โดยนายหมื่นบุญสร้างราษฎรในพื้นที่คนหนึ่งเล่าว่าขณะผู้ก่อการร้ายเข้าโจมตีมีการร้องชัยโยโห่หิวมีเสียงพูดทั้งภาษาไทยภาษาเขมรโดยขณะเข้าโจมตีแบ่งกำลังกันเป็นหลายสายพวกตนรู้สึกขวัญเสียตกใจมากได้แต่หลบซ่อนตัวอยู่ในขณะที่นายจำนงจันทรจำนงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้มีคำสั่งให้ตำรวจตระเวนชายแดนเขต3 40 นายเข้าประจำการที่อำเภอน้ำยืนสมทบกับหน่วยรบพิเศษของทหารที่เข้าไปประจำการในพื้นที่ในทันทีเพื่อรับมือกลุ่มผู้ก่อการร้ายและปลอบขวัญราษฎร ยังมีรายงานข่าวเพิ่มเติมว่าขณะที่กลุ่มผู้ก่อการร้ายและทหารเขมรแดงเข้าโจมตีพื้นที่อำเภอน้ำยืนนั้นมีผู้ต้องหา9คนที่ถูกคุมขังที่สถานีตำรวจเพื่อรอการส่งฟ้องศาลจังหวัดน้ำยืนได้ถูกปล่อยตัวออกไปก่อนขณะที่เกิดเหตุชุลมุนขึ้นโดยมีข้อตกลงกันว่าหลังเหตุการณ์สงบให้กลับมาเป็นผู้ต้องหาเหมือนเดิมแต่หลังเหตุการณ์สงบลงจริงมีผู้ต้องหาที่กลับมา4คนนอกนั้นอีก5คนถือโอกาสหลบหนีไปซึ่งทางอำเภอได้ออกประกาศจับตัวแล้วหลังเหตุการณ์บุกถล่มที่ว่าการอำเภอน้ำยืนผ่านไปได้ราวๆ1เดือนกลุ่มเขมรแดงและผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จึงเกิดความย่ามใจเป็นอย่างมากจนกล้าที่จะกระทำการเป็นครั้งที่2เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 11 มิถุนายน 2521 นั่นเองร้อยตำรวจโทเปลี่ยนพุทธขันธ์รักษาการแทนสารวัตรใหญ่สภอ.น้ำยืนได้มีวิทยุด่วนมากไปถึงพันตำรวจเอกอุดมอมรชัยผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีว่า ช่วงเวลา 10 นาฬิกานี้เองเจ้าหน้าที่หน่วยประสานงานชายแดนไทยที่ประกอบด้วยตำรวจทหารและอส.ได้เกิดปะทะกับทหารเขมรแดงและผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ประมาณ200 คนที่บริเวณพื้นที่ห้วยบอนห่างจากอำเภอน้ำยืนไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ3 กิโลเมตรโดยรายงานแจ้งต่อไปว่าการปะทะกันในครั้งนี้นั้นทหารเขมรแดงกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ถูกกับระเบิดเสียชีวิตไป6 คนและยังได้รับบาดเจ็บถูกพรรคพวกช่วยเหลือพาข้ามฝั่งไปยังฝั่งกัมพูชาราวๆ20 คนส่วนทางฝ่ายเรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนได้รับบาดเจ็บ3 นายและมีราษฎรถูกยิง2 ศพขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้นำศพมอบให้ญาติพี่น้องไปจัดการตามประเพณีแล้วโดยมีรายงานว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กลุ่มนี้กับทหารเขมรแดงนั้นได้เข้ามาเอาปืนขอตั้งวางเรียงรายเล็งไปที่อำเภอน้ำยืน3 กระบอกเพื่อหวังจะยิงถล่มอำเภอน้ำยืนอีกครั้งแต่ทว่าระหว่างกำลังปฏิบัติงานนั่นเองไปเหยียบกับระเบิดของฝ่ายเราเข้าเสียก่อนจนฝ่ายเรารู้ตัวจึงมีการวิทยุขอกำลังทหารจากวารินชำราบอุบลราชธานีและศรีสะเกษนำเครื่องบินสปุกกี้เข้ามายิงสนับสนุนโดยการปะทะดำเนินไปอย่างดุเดือดราวๆ20 นาทีกลุ่มทหารเขมรแดงและผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็ล่าถอยออกไป หลังได้รับรายงานพันตำรวจเอกอุดมอมรชัยพร้อมคณะจึงรีบรุดเดินทางด่วนเพื่อไปเยี่ยมปลอบขวัญเจ้าหน้าที่และราษฎรอำเภอน้ำยืนอีกครั้งหนึ่งแล้ว
กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel